اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับยามเช้าแบบนี้นะครับตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีกับรายการมุสลิมไทม์ทางททบ 5 เป็นประจำนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวดีๆที่รายการเรานำมาฝากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของสังคมและเรื่องราวของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นเอง แล้ววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน และสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์วันนี้ได้ลงพื้นที่มายังมัสยิดอิดฮัดอูลูมุดดีน ได้รับการต้อนรับและคำแนะนำจากท่านอิหม่ามวุฒิวัยหวังบู และก่อนที่จะลงพื้นที่นั้นทางคณะได้พูดคุยและมอบอินทผลัมให้กับทางมัสยิด เพื่อใช้ละศีลอดในเดือนรอมฎอน วันนี้ทีมงานของเราได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนบ้านผู้ป่วยติดเตียง คือคุณมูฮัมหมัดชมบุญ หรือคุณแนบ อายุ 88 ปี มีอาการเส้นเลือดในสมองแตกมากว่า 15 ปีแล้ว ทำให้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงในปัจจุบันต้องอยู่ในการดูแลของครอบครัว คุณมูฮัมหมัดเองเคยเป็นหัวหน้าช่างในการก่อสร้างมัสยิด อิดฮาดอูลูมุดดีนและอีกหลายมัสยิดในบริเวณใกล้เคียง ชื่ออะไรฮะครับชื่ออะไร
ชื่อมูฮัมหมัดชมบุญ ชื่อไทยก็ชื่อแนบ
ชื่อแนบชมบุญ
แนบ
แนบชมบุญ ครับ ขอดุอานะครับ
นี่ละหัวคิดทั้งหมด มัสยิดหลังนี้คนนี้
ครับ ครับชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมนะครับกับสถาบันอามานะห์แล้วก็ทางมัสยิด นะก็ได้มาเยี่ยมเยียนนะครับแล้วก็มีของเล็กน้อยที่จะมามอบให้นะครับแล้วก็เงินสดนิดหน่อย นะที่จะมอบให้ก็มีกุรอานกับหนังสือสะกดสำหรับให้เด็กๆคณะทีมงานชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน และสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอามานะห์ ได้มอบกล่องยังชีพและเงินสดให้กับคุณมูฮัมหมัดและครอบครัว และหลังจากนั้นทีมงานของเราได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณยะโกบอายุ 76 ปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์มาหลายปีแล้วพูดได้เล็กน้อยเท่านั้นแต่ก็มีความพยายามที่จะเคลื่อนไหวตนเอง แต่ก็ยังไม่มากนักเพราะร่างกายไม่เอื้ออำนวย ปัจจุบันคุณยะโกบต้องอยู่ในการดูแลของครอบครัวอย่างใกล้ชิด เป็นอัมพฤกษ์เหรอฮะอ๋อเขากี่ปีแล้วครับเนี่ยฮะแล้วตอนนี้ก็นอนอย่างนี้ตลอด
นอนด้วยนั่งด้วย
อ๋อนั่งได้ใช่ไหมครับ
นั่ง
ได้
นั่งไม่ค่อยไหวอ่ะ
อ๋อครับครับแต่จะพูดอะไรได้ไหม
เขาพูดอาปากไม่ค่อยออก
ครับ
บาทได้น้อย
ชื่ออะไรครับเนี่ยเขาชื่ออะไร
ชื่อยากบจ้ะ
อยากกบ
ยะโกบ ครับ
ญาติกันนะ
เหรอ ครับครับ ขอดูอานะครับนะฮะให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นเนาะ เข้าใจว่าบางทีก็อยากจะพูดนะครับ
ยากบเท่าไหร่แล้วปีนี้
ปีนี้เท่าไหร่
76แล้ว
โอ้
พอๆกับผม
ครับ
76
ก็ทางชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายในนะครับชลมน สถาบันอามานะห์แล้วก็ทางอิหมัมนะครับก็เราได้มาเยี่ยมนะครับคนในชุมชนให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็มีของเล็กน้อยนะครับแล้วรวมถึงอัลกุรอานด้วยนะแล้วก็เงินส่วนหนึ่งนะครับที่จะมามอบให้กำลังใจกันนะครับ ก็ขอดุอานะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับดีขึ้นนะครับ นะฮะครับครับครับเข้าใจฮะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ครับ ครับนี่คุณอาผู้หญิงก็ต้องดูแลตลอดนะฮะ
ค่ะ
ครับต้องอดทนนะครับ ทางชมรมผู้นำชุมชนมุสลิมรักษาความมั่นคงภายใน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอามานะห์ พร้อมคณะจึงได้มอบเงินและกล่องยังชีพให้กับครอบครัวคุณยะโกบเพื่อเป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน สถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 021846810 0818129615 มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02 184 6810 081 812 9615 บ้านเกาะแลหนังตั้งอยู่ที่ตำบลปากบาง อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา เป็นหมู่บ้านหนึ่ง ชื่อของหมู่บ้านได้รับอิทธิพลจากภาษา ชื่อเกาะแลหนัง ตรงกับภาษายาวีว่าปูลาลอแน แปลเป็นภาษาไทย ปูลาแปลว่าเกาะ และลอแน แปลว่าน้อยนา เนื่องจากในอดีต หมู่บ้านแห่งนี้มีต้นน้อยนาอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวบ้านจึงเรียกบริเวณนี้ว่าปูลาลอแน ซึ่งคำว่าลอแน ต่อมาเพี้ยนเป็นแลหนัง และเรียกหมู่บ้านนี้ว่าหมู่บ้านเกาะแลหนัง
ดิฉันชื่อนางสาวโรเบียมะเป็นผู้นำท่องเที่ยวของบ้านเกาะแลหนังนะคะ การท่องเที่ยวของเกาะแลหนังก็คือเริ่มต้นจากการที่ว่า เกาะแลหนังเป็น หมู่บ้านที่ถูกปิดแล้วก็ไม่มีคนรู้จัก พอไปไหนมาไหนก็คือเขาจะไม่รู้จักว่า ตำบลเทพาจะมีแหล่งที่ท่องเที่ยวที่สวยงามของบ้านเกาะแลหนัง จุดเริ่มต้นก็คือจะมีทีมงานจาก อบต.แล้วก็หน่วยงานของ วิสาหกิจชุมชนที่เข้ามา ทาบถามแล้วก็เพราะว่าแลเห็นธรรมชาติที่สวยงามและก็อุดมสมบูรณ์ของบ้านเกาะแลหนัง จุดเริ่มต้นก็มาจากตรงนั้น ระยะเวลาที่เราเปิดมาคือประมาณ 6-7 ปี แล้วก็มาหยุดชะงักช่วง โควิด หยุดชะงักไปประมาณ 2 ปี แล้วก็เราก็มาเริ่มต้นใหม่ ปีที่ผ่านมา ก็เริ่มต้นมาก็ประมาณ 1 ปีกว่าๆแล้วเข้ามาปีนี้ค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอบต.ปากบางอำเภอเทพา แล้วก็วิสาหกิจชุมชน หลายหน่วยงานที่เข้ามา ช่วยสนับสนุน จนทำให้เรา มีชาวบ้านแบบและเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและความสำคัญ เลยฟื้นฟูทำเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็เปิดให้ชุมชน เป็นคนที่ว่า นำเรือมาลงทะเบียนเพื่อจะรับนักท่องเที่ยวสร้างอาชีพสร้างรายได้เสริมให้ คนในชุมชนค่ะนักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆ จะไม่ค่อยบูมเหมือนตอนแรกๆที่เราเปิดแต่ก็เราก็พยายามที่จะ โปรโมททางเพจของหมู่บ้านส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะเป็น3จังหวัดแล้วก็มาเลเซีย ก็จะมีบ้างจากกรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่ที่ลงมาค่ะ กิจกรรมหลักๆของชุมชนเกาะแลหนังนะคะก็คืองมหอยค่ะ เราจะล่องเรือนัก ลงจากเรือจากจุดนักพบตรงนี้คือแล้วก็ล่องเรือจากท่าเรือไปที่จุดงมหอยประมาณ15นาทีแล้วก็จะทำกิจกรรมงมหอยแล้วก็แกะหอยสดๆให้ชิมระยะเวลา1ชั่วโมงแล้วก็เราก็จะล่องเรือชมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของชุมชนแล้วก็ วิถีชีวิตของชาวบ้านแล้วก็จะแวะเช็คอินถ่ายรูปกับ ริมทะเลของบ้านเกาะแลหนังค่ะ ค่าบริการล่องเรือ งมหอยก็คือ 3,000 บาทต่อลำนั่งได้ประมาณ10คน ในชุดบนเรือเราจะเตรียมให้น้ำอัดลมน้ำเปล่า แตงโมแล้วก็ชุดเครื่องเคียงที่ ทานกับหอยนางรมแล้วก็เราจะบริการคนงมหอยให้1คนคนแกะหอยแล้วก็จะมีไกด์บรรยายบนเรือ ใช้ประมาณ1ชั่วโมงครึ่ง ระยะเวลาลงจากท่าเรือไปที่จุดงมหอยประมาณ15นาทีแล้วก็ทำกิจกรรมที่งมหอยก็คือ1ชั่วโมงแล้วก็กลับมา จุดเด่นของ หอยนางรมของที่นี่คือจะเป็นหอยนางรมธรรมชาติไม่เลี้ยงนะคะแล้วก็จุดเด่นของหอยก็คือเป็นแหล่งหอยสามน้ำคือเราเรียกว่าหอยสามเกาะจะมีแหล่งน้ำมาจากสงขลาปัตตานีแล้วก็ยะลา จุดตรงกลางจุดน้ำไหลวนเวียนตรงนั้นจะเป็นจุดที่หอยอร่อยที่สุด จะไม่มีกลิ่นคาวแล้วก็สดแล้วก็จะไม่เหนียวแล้วก็ความสำคัญของหอยที่นี่คือเราจะคุยกับชาวบ้านว่า งมหอยต่อเมื่อได้รับออเดอร์เรามีออเดอร์มาประมาณ10กิโลชาวบ้านก็จะไปงมหอยมา10กิโลแล้วก็ไปส่งเราจะไม่ให้ชุมชนงมเอามาเก็บไว้สินค้าหอยนางรมออกจากเกาะแลหนังต้องสดส่วนใหญ่ ที่นี่ก็จะมาชาวบ้านเขาจะหาแล้วก็มาส่งที่ร้าน ของสัญชัยในหมู่บ้านมีจากสงขลาจากปัตตานีที่เขาสั่งหอยที่นี่แล้วก็ยะลาสั่งหอยจากชาวบ้าน สินค้าโอท็อปของบ้านเกาะแลหนังก็จะมีน้ำผึ้งชันโรงที่มีมาตรฐานส่งออก ตอนนี้คือจะมีขายใน Shopee ใน Lazada ทุกช่องทางที่ว่าเราจะ search ดูได้เป็น น้ำผึ้งชันโรงบ้านเกาะแลหนังเพจของหมู่บ้านถ้าอยากติดตามก็คือมาเพจบ้านเกาะแลหนังค่ะฝากแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเกาะแลหนังอยากให้เชิญชวนมาท่องเที่ยววิถีชีวิตของชาวบ้านบ้านเกาะแลหนังด้วยนะคะ
บ้านเกาะแลหนังเป็นหมู่บ้านชายทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ มีอุโมงค์ป่ากงกลางยาวกว่า 500 เมตร มีอาหารทะเลสดๆ จนทำให้มีเทศกาลกินหอยนางรม ที่นี่ยังมีโฮมสเตย์ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มาพักค้างคืน ร่วมกิจกรรมล่องเรือ งมหอย และหิ่งห้อยยามค่ำคืนได้อีกด้วย รวมถึงการชมวิถีชาวบ้าน ทั้งการหาปลา งมหอย ประมงชายฝั่ง และการปลูกมะพร้าวเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของจังหวัดสงขลา ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. الحمد لله พี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่านครับ เรากำลังอยู่ในช่วง ของบรรยากาศ การ เข้าสู่เดือนรอมฎอน ซึ่งเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคผล ความดีมหาศาล ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า จักได้ ทรงมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธาที่มีความยำเกรงต่อพระองค์และ ตอบรับคำสั่งของพระองค์ในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หะดีษบทหนึ่งในขณะที่ท่านนบีนั้นได้อยู่ใน วันศุกร์สุดท้าย ของเดือนชะบาน ซึ่งเป็นเดือนที่ถัดจากไปก็คือการเข้าสู่เดือนรอมฎอน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นปาฐกถาแล้วก็บอกกล่าวกับบรรดาผู้ศรัทธาว่า ใกล้มาแล้วนะ ที่จะ ได้เข้าสู่พวกเรา ซึ่ง เดือนอันยิ่งใหญ่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ว่าชะฮรุนอาซีม หมายถึงเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่ ในอิสลามของเรา เราเชื่อว่าเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่เป็นนายของบรรดาเดือนต่างๆทั้ง11เดือนที่เหลือ เดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะ ทำการเพิ่มพูน ความดี เพิ่มพูนผลานิสงส์การตอบแทนให้กับผู้ศรัทธา อย่างมหาศาลจนไม่สามารถที่จะ คำนวณนับได้ในช่วงของเดือนรอมฎอน ผู้ศรัทธาจะเห็นสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ต่อเมื่อสิ่งนั้นมันไป มีผลกับผู้ศรัทธา ในชีวิตอันถาวรของเขาในโลกอาคิเราะห์นั่นก็คือโลกหลังความตาย ดังนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง สอนกับบรรดาผู้ศรัทธาโดยผ่านบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า รอมฎอนเป็นชะฮรุน อาซีมุน เดือนที่ยิ่งใหญ่ ชะฮรุนมุบารอก เดือนแห่งความจำเริญเต็มเปี่ยมไปด้วยความบารักัตสิริมงคลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลบารอกะตุซิยาดะตุนฟิลค็อยร คำว่าสิ่งหนึ่งมีบารักัตสิ่งหนึ่งมีสิริมงคลหมายถึงสิ่งนั้นเนี่ย มันนำมาซึ่งผลานิสงส์ ผลบุญอันมากมายให้กับบุคคลคนนั้น ดังนั้นแค่เพียงบุคคลหนึ่งที่เขาเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเขาได้ใช้ชีวิตก้าวข้ามจากเดือนก่อนๆเมื่อเขาได้ใช้ชีวิตก้าวข้ามเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วเนี่ย ชีวิตของเขาทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นชีวิตที่มีบารักัตนั่นคือชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกับความดีงาม ฟีฮิไลละตุนค็อยรุมมินอัลฟิชะห์ และในเดือนรอมฎอนนั้นน่ะ มันมีอยู่คืนหนึ่ง ซึ่งภาคผลของการปฏิบัติของผู้ศรัทธาในการที่เขาจะทำการอ่านอัลกุรอานในการที่เขานั้นจะลุกขึ้นยืนในการละหมาดกิยามุลเลนในการที่เขานั้นจะซิกรุลลอฮ์ในการที่เขานั้นจะทำซอดากอฮ์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความดีในศาสนาที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดเขาจะได้รับความดีมากกว่าการปฏิบัติในเดือนอื่นๆหรือในคืนอื่นๆที่ไม่ใช่รอมฎอนถึงอัลฟิชะห์มากกว่า 1,000 เดือนด้วยกัน และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คืนนั้นก็คือคืนไลลาตุลกอดร และหลังจากนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวว่า ใครก็ตามที่เขานั้นได้ปฏิบัติความดีหนึ่งที่เป็นสุนัตหรือในภาคจิตอาสา เท่ากับว่าเขานั้นได้ปฏิบัติในภาคที่เป็นฟัรดูหมายถึง ทำหนึ่งสุนัตได้เท่ากับ หนึ่งฟัรดู และถ้าเกิดคนคนหนึ่งเขาได้ทำในสิ่งที่เป็นหนึ่งฟัรดูหนึ่งภาคบังคับ ดีกว่าการกระทำหนึ่งฟัรดูในเดือนอื่นๆถึง70เท่าด้วยกัน นี่คือภาคผลอันมหาศาลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ที่นบีบอกไว้ในเริ่มต้นหะดีษบอกว่า ชะฮรุนอะซีมุนมุบารอก เดือนที่ยิ่งใหญ่และเต็มเปี่ยมไปด้วยกับความดีอันมหาศาล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ชะฮรุซับรเนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความอดทน เดือนนี้เป็นเดือนที่ผู้ศรัทธาจะต้องอดทนอดกลั้น อารมณ์ในการที่จะยับยั้งอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาในการที่จะยับยั้ง กิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นจากปากของเขาท้องของเขาอวัยวะเพศของเขา จากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงหักห้ามไว้ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวัศศอบรุซะวาบุฮุลญันนะห์ แล้วคนที่เขานั้นสามารถที่จะ อดทนอดกลั้นตัวของเขาได้ ในการที่จะตอบสนองคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนเดือนนี้และหักห้ามกิเลสตัณหาความต้องการของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอารมณ์ในเรื่องคำพูดในเรื่องสายตาในเรื่องการฟัง ผลสุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนผลรางวัลให้กับบุคคลคนนี้ด้วยกับผลรางวัลอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือสวงสวรรค์ที่พวกเรานั้นต่างรอคอยในการที่จะกลับไปอยู่ในมันอย่างถาวร ครับวันนี้ครับก็ขอฝากนะครับคำสอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าในสังคมบางครั้งมีการไม่ชอบหน้าซึ่งกันและกัน จะทำให้เกิดอันตรายซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญอยู่ในสังคมควรจะให้เกิดความประนีประนอมรักใคร่กลมเกลียวกัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อย่าเกลียดชังซึ่งกันและกัน อย่าอิจฉาซึ่งกันและกัน และอย่าหันหลังให้กันและกัน และพวกท่านจงเป็นปวงบ่าวของอัลลอฮ์ในสภาพซึ่งเป็นพี่น้องกันเถิด บันทึกโดยบุคอรี